สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล OKล็อตเตอรี่ งวดวันที่สองพฤษภาคม สิบเลขฮิต OKล็อตเตอรี่ สองเก้า หนึ่งเก้า ห้าเก้า หกเก้า สี่แปด เจ็ดสอง แปดห้า สองห้า หนึ่งสาม ศูนย์หนึ่ง นำ OKล็อตเตอรี่ เทียบชนกับแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ มีชุดตัวเลขที่ชนกัน แปด ชุด สองเก้า หนึ่งเก้า ห้าเก้า หกเก้า สี่แปด เจ็ดสอง แปดห้า สองห้า ชุดตัวเลขของ OKล็อตเตอรี่ที่ไม่ชนกับแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ หนึ่งสาม ศูนย์หนึ่ง ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ